สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับแฟ้มคดีจากเรื่องโคนันในวันนี้นะครับ อยู่ใน episode ที่ 251 ซึ่งเป็นตอนเดียวจบนะครับผมชื่อคดีว่าคดีตกจากแมนชั่นครับผม <laughs> ชื่อตอนสั้นๆนะครับบ่งบอกได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เหลือแค่ว่าใครตกแล้วก็ตกได้ยังไงนะครับ แล้วก็ใครเป็นคนทำให้ตกด้วยเนาะซึ่งเป็นเรื่องราวที่โอ้จงใจเลยว่าให้โคนันไปอยู่กับลุงโมริกันแค่2ต่อ2พอนะรันไม่ยุ่งด้วยนะคดีนี้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะบอกเลยว่ารันไปไหน แล้วทำไมต้องให้โคนันอยู่กับโมริซึ่งตอนแรกโมริก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ทำไมต้องให้เจ้าหนูนี่มาด้วยล่ะเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับแล้วไปไปมาๆปุ๊บ happy ซะอย่างนั้นครับผมกับการที่ว่าโคนันมาอยู่ที่นี่ด้วยใช่ไหม ซึ่งเรื่องราวจะเป็นเช่นไรก็เรียนเชิญท่านผู้ชมไปรับฟังคลิปนี้กันเลย ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องเปิดมากับการที่โมริก็บ่นนี่แหละครับว่ายายรันเนี่ยไปดูหนังทั้งที แล้วทำไมต้องให้โคนันมากับฉันด้วยกันล่ะเนี่ยนะให้ตายสินะครับก็เรียกว่า 2 คนนี้นะครับผมโมริกับโคนันเขาอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่งครับโคนันก็จะมีแบบว่าบอกไงว่าปกติแล้วผมก็เป็นตัวนำโชคของคุณลุงไม่ใช่เหรอครับเวลาไปที่ไหนมีคดีอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วมันก็จะสามารถคลี่คลายได้อย่างสบายๆเลยไม่ใช่เรื่องซึ่งบลัฟในเชิงนี้ไปนะครับโมริก็น่าจะเข้าใจเนาะว่ามันมีความจริงอยู่ส่วนหนึ่งด้วยนะครับตัวเองก็น่าจะยอมรับแบบลึกๆอ่ะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นประเด็นว่าเขานัดคุยกับผู้ว่าจ้างคนหนึ่งครับผมซึ่งคนนี้นะครับก็จะมีชื่อว่าอุเอดะโจจิครับก็มาถึงร้านนะครับนัดกับคุณโมริไว้ ซึ่งมาถึงปุ๊บก็โชว์เบาะแสแรกให้เราเห็นเลยนะครับว่าอันนี้จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีหรือเปล่านะคือคุณอุเอดะนะครับผมเขาไม่ชอบบุหรี่ครับก็คือแบบมีอาการเหมือนจะแพ้บุหรี่นะโมริก็ชอบสูบบุหรี่อยู่แล้วใช่ไหมครับซึ่งอันนี้นะครับผมมันเป็นเทคนิคที่ผมเคยฟังมาจากคนญี่ปุ่นที่ผมรู้จักนะว่าคนญี่ปุ่นบางครั้งไม่พูดตรงๆครับคือสถานการณ์ประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าจะบอกใช่ไหมตรงๆว่าคุณโมริครับพอดีผมแพ้บุหรี่นะครับคุณอุเอดะสามารถพูดได้นะครับแต่ว่าเขาใช้วิธีการ <coughs> แล้วอันเนี้ยเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่คนญี่ปุ่นเขาจะรู้กันในความหมายก็คือพอโมริเห็นท่าทางแบบนั้นปุ๊บอ๋อโทษทีครับพอดีคุณแพ้บุหรี่ใช่ไหมเนี่ยก็มองออกทันทีก็เลยหยุดสูบบุหรี่ในทันใดนะครับและทีนี้เข้าเรื่องกันครับผมจะมีการพูดถึงเกี่ยวกับงานว่าจ้างนะครับคือเพื่อนของคุณอุเอดะโจจิคนนั้นนะครับมีประเด็นนิดนึงเขาก็เลยอยากจะมาช่วยเพื่อนเขาหน่อยโดยการที่ว่ามาคุยกับคุณโมรินะซึ่งเพื่อนของเขานะครับก็เป็นเพื่อนอยู่คณะแพทย์แล้วก็มหาวิทยาลัยเดียวกันด้วยเนาะตรงนี้นะครับเขามีประเด็นว่าเขาโดนคุกคามครับผมซึ่งเพื่อนของเขานะครับผมมีชื่อว่าโยชิมุระมิซึโอะนะเขาเองนะครับได้รับจดหมายข่มขู่ก็รู้สึกว่านอยๆตั้งแต่แรกแล้วนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยมันเริ่มจะหนักข้อขึ้นทุกทีทุกทีนะจากจดหมายขู่นะครับผมเปลี่ยนเป็นแบบว่าโทรขู่ก็มีสะกดรอยก็ด้วยนะครับซึ่งตัวเนี้ยมันก็ทำให้เกิดความเครียดขึ้นเนาะแล้วทีนี้ทางคุณโยชิมุระเขาก็จะมีประเด็นว่าเขาเรียนแพทย์ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่ามันส่งผลกระทบต่อไอ้ส่วนงานตรงนี้นะก็อาจจะไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณอุเอดะก็เลยอยากจะแบบว่าเคลียร์ตรงนี้ให้มันเสร็จไปนะครับไม่ให้มีคนมาคุกคามเขาอีกแล้วก็เลยจ้างคุณโมริ มาให้ช่วยสืบด้วยประการชนิดนี้เองเนาะนึกภาพเป็นหมออย่างนี้นะครับผมมีการจดข้อมูลยาผิดมีการผ่าตัดใช่ไหมแล้วมันเกิดปัญหาขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นได้เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็ต้องมีการให้โมริมาดำเนินการช่วยอย่างจริงจังซึ่งโมริก็ไม่มีปัญหาครับผมเดี๋ยวพวกเราก็มาสืบกันมาช่วยกันนะครับแล้วตรงนี้ก็ต้องไปหาเพื่อนของคุณกันก่อนสินะซึ่งคุณโยชิมุระเขาก็อยู่ที่แมนชั่นนะครับโดยที่ว่าอันนี้เดี๋ยว confirm ให้นิดนึงนะครับก็คือให้คุณอุเอดะเนี่ยโทรไปบอกก่อนว่าเดี๋ยวคุณโมริจะไปหาที่ห้องหน้าก็เตรียมตัวรอกันไว้และเดี๋ยวทางผมก็นำทางไปให้เองครับก็จะเดินไปที่แมนชั่นของคุณโยชิมุระกับคุณอุเอดะเนี่ยนะครับซึ่งไอการที่เขาอยู่อาศัยที่เดียวกันเนาะมันก็จะอยู่คนละชั้นครับคุณอุเอดะเนี่ยอยู่ชั้น6นะครับแล้วก็คุณโยชิมุระที่เป็นเพื่อนเนี่ยครับอยู่ชั้น5ซึ่งพอไปถึงที่ปุ๊บมันก็จะมีเสียงร้องอ้าวตุบเขาให้ครับผมเป็นเสียงคนร่วงจากแมนชั่นซึ่งตอนแรกโคนันกับโมริก็ตกใจตามสไตล์นะครับว่าโอ้โหมีคดีเกิดขึ้นก่อนหรือนี่ซึ่งตัวนี้มีแอบเข้าใจด้วยนะว่าเป็นคนอื่นที่ตกจากแมนชั่นหรือเปล่าตรงนี้ยังไงก็ต้องช่วยก่อนนะครับแต่ทีนี้พอวิ่งวิ่งไปดูระยะประชิดปุ๊บก็ชัดเจนครับผมว่าคนที่ร่วงลงมาก็คือเพื่อนที่ผมจะให้คุณโมริมาช่วยเขานี่แหละครับซึ่งก็คือคุณโยชิมุระมิซุโอะคนนั้นนะครับโดยที่ว่าสภาพที่เกิดเหตุเด่นๆเลยนะจะมีสิ่งที่โคนันสงสัยนิดนึงว่ารองเท้ามีอยู่ข้างเดียวตรงนี้เป็นประเด็นว่าเสียชีวิตไปแล้วใช่ไหมครับก็ต้องตามตำรวจมาช่วยสืบกันซิซึ่งจากที่มีการเช็คสภาพศพของคุณโยชิมุระนะครับอย่างที่หนึ่งเลยก็คือว่ามีกุญแจอยู่ในกระเป๋าของเขานะครับมีกุญแจอยู่เท่ากับว่าถ้าขึ้นไปที่ห้องแล้วห้องมันอยู่ในสภาพของการล็อกเป็นไปได้สูงว่าเขาน่าจะร่วงมาจากห้องของเขาอาจจะเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับแล้วโมริก็จะมีการเล่าเรื่องราวเป็นเชิงทบทวนให้นะครับว่าคุณโยชิมุระเนี่ยแกโดนคุกคามนะครับมีคนโทรศัพท์ขู่มีคนส่งจดหมายขู่มีคนสะกดรอยอันนี้ก็ทำให้เขามีอาการนอยๆของเขาไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องที่เขาตกระเบียงนี้ลงมาอะไรยังไงหรือเปล่านะครับซึ่งห้องของเขานะครับผมมันจะเป็นห้องที่อยู่ชั้น5แล้วก็อยู่ริมสุดของทางแมนชั่นนะครับแล้วตรงนี้ก็ต้องขออนุญาตขึ้นไปแล้วนะซึ่งการขึ้นไปนะครับก็มีการแนะนำตัวละครตัวนี้มาครับเป็นคุณฮาระเรียวจินะครับเป็นคนดูแลแมนชั่นซึ่งตัวนี้ทางพวกตำรวจก็ต้องรบกวนหน่อยนะครับพอดีว่าเกิดเรื่องขึ้นนะครับแล้วทีนี้ก็ได้ครับผมคุณฮาระไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวก็พาขึ้นไปดูกันที่ห้องของคุณโยชิมุระนั่นแหละครับซึ่งไอการขึ้นลิฟต์ตรงนี้นะครับก็ได้เห็นประเด็นความแปลกนิดนึงนะครับคือเขาบอกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับผมลิฟต์จะต้องมีการหยุดทุกชั้นครับคือตอนแรกจะไปชั้น5ใช่ไหมครับก็เอ๊ะมาหยุดชั้น3มีใครลงไม่มีพวกเรามากันแต่ทีมงานสืบสวนใช่ไหมขึ้นไปชั้น4ปุ๊บหยุดอีกรอบนึงนะครับตอนนี้คุณฮาระก็อธิบายตามนั่นแหละว่ามีการหยุดทุกชั้นเพื่อความปลอดภัยตามนี้นะครับโมริก็จะบอกว่าจะว่าไปแล้วเป็นอย่างนี้มันก็น่ารำคาญเนาะเวลาที่แบบว่าจะเร่งรีบกันนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับแล้วตรงนี้คุณฮาระก็จะเสริมให้เรื่องนึงด้วยนะครับว่าคุณโยชิมุระที่เสียชีวิตไปเนี่ยแหละครับเวลาเขารีบๆเนี่ยเขาก็ชอบใช้บันไดหนีไฟโกดังข้างๆนี้ ซึ่งไอ้ตรงนี้โกดังข้างๆแมนชั่นเราหมายความว่ายังไงครับห้องคุณโยชิมุระที่มันอยู่ชั้น5ริมสุดใช่ไหมครับมันมีโกดังอีกฟากหนึ่งซึ่งไอ้ตัวโกดังก็เรื่องหนึ่งแต่มันจะมีบันไดหนีไฟที่ยื่นออกมาแล้วระยะการกระโดดเนี่ยได้ครับผมแต่ทีนี้ทุกคนนึกภาพว่าไอ้ระยะกระโดดได้ถ้าชำนาญมันก็ทำได้เรื่อยๆนะครับแต่ถ้าพลาดแค่รอบเดียวคือ game over ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีการชี้ประเด็นว่าอาจจะเป็นเพราะไอ้นี้หรือเปล่าเนี่ยซึ่งอันนี้คุณฮาระก็เคยเตือนแล้วนะครับแล้วทีนี้เพื่อนอย่างคุณอุเอดะก็เคยเตือนแล้วเหมือนกันว่าให้หยุดทำอย่างนี้เฮ้อะมันอันตรายซึ่งก็นั่นแหละเนาะถ้าเกิดว่าอันนี้มันเป็นอุบัติเหตุจริงก็เป็นอุบัติเหตุจากความประมาทของคุณโยชิมุระได้และทีนี้พอมาถึงชั้น5นะครับก็จะมีซีนที่ว่าคุณอุเอดะขออนุญาตขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมีการไปเช็คคนที่ตกลงมาเนาะแล้วปรากฏว่าเป็นเพื่อนของตัวเองนั่นแหละครับแล้วตัวเองก็เสื้อเปื้อนนะครับผมเสื้อเปื้อนเลือดปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงทางตำรวจเนี่ยเนื่องจากว่าตรงนี้เขาไม่ได้สงสัยอะไรอยู่แล้วนะครับกับการที่ว่าพอคุณโยชิมุระเขาล่วงลงมาจนกว่าจะถึงตอนนั้นเนี่ยคุณอุเอดะก็อยู่กับคุณโมริตลอดคิดว่ายังไงก็คงไม่ใช่คนร้ายใช่ไหมครับอ่ะตรงนี้ก็เลยยอมให้คุณอุเอดะขึ้นไปเปลี่ยนชุดที่ห้องของตัวเองได้โดยง่ายครับแต่ขอไว้เรื่องนึงนะครับว่าไปเปลี่ยนชุดให้เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จจากนั้นปุ๊บก็รีบลงมาที่ชั้น5นี้ด้วยกันละกันนะครับเผื่อมีเรื่องจะสอบถามเพิ่มเติมอ่ะซึ่งก็ไปตามนั้นแล้วทีนี้พอมาถึงห้องชั้น5นะครับผมตรงนี้ก็ให้คนดูแลเขามีการเปิดห้องให้อย่างเป็นทางการนะครับก็คือคุณฮาระเนาะเปิดห้องไขกุญแจเข้าไปปั๊บนะครับก็จะเห็นสภาพได้ว่าเฮ้ยเขาน่าจะนั่งดื่มหรือเปล่านะครับคำว่านั่งดื่มก็คือว่านั่งดื่มอยู่คนเดียวครับผมแล้วทีนี้ก็จะมีพวกแบบว่าถังน้ำแข็งอย่างเงี้ยนะครับที่โอ้น้ำแข็งละลายไปหมดแล้วหรือเนี่ยซึ่งสภาพห้องก็ดูจะไม่ค่อยผิดปกติอะไรมากมายนะครับแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าไปดูตรงระเบียงปุ๊บมันก็เป็นทิศทางที่ว่าเนี่ยน่าจะวิ่งเข้าไปแล้วก็น่าจะกระโดดข้ามไปทางโกดังอีกฟากหนึ่งได้นะครับอ่ะดูจากสภาพนี้ก็คิดว่าตามนั้นแล้วคุณฮาระก็จะเสริมข้อมูลให้เรื่องนึงนะครับว่าที่จริงเนี่ยคุณโยชิมุระก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าเขาจะมีผู้ชายแปลกๆมาป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆกับบริเวณแมนชั่นนี้แล้วเขาก็ดูกลุ้มใจมากจังนะคุณฮาระก็ยังรู้เลยครับว่ามีคนมาก่อกวนคุณโยชิมุระแบบนี้ซึ่งก็น่าเห็นใจนะว่าเป็นคนที่น่าจะมีความเครียดสูงนะครับจากการที่โดนคนมาทำอะไรแบบนี้ได้แล้วตรงนี้นะครับผมโคนันที่เดินไปเช็คตรงระเบียงนะเขาก็จะสังเกตเห็นว่ามีรองเท้ากระเด็นไปยังอีกฟากของโกดังด้วยครับมันกระเด็นไปได้ยังไงอ้อแต่มันเชื่อมโยงได้นี่หว่าว่าตอนที่คุณโยชิมุระเขาตกลงไปเนาะตอนนั้นที่มาเจอศพเนี่ยเท่าที่เห็นรองเท้าก็คือจะมีแค่ข้างซ้ายนะครับไอ้ข้างขวาก็คงอยู่ที่โกดังเจ้าปัญหาตรงนั้นแหละนะแล้วตรงเนี้ยเท่าที่มาสรุปคดีกันนะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยเมื่อกี้เราเข้ามาเนาะก็ต้องให้คุณฮาระมาไขประตูให้แล้วกุญแจของเจ้าตัวจริงๆเนี่ยก็อยู่ในกระเป๋าของคุณโยชิมุระด้วยนะครับแล้วห้องตอนที่เข้ามาก็ไม่มีร่องรอยการต่อสู้เลยแล้วไฟก็เปิดอยู่ด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้คาดการณ์ได้ว่าเป็นความประมาทของเขาที่กระโดดข้ามไปยังโกดังเหมือนที่เคยทำมาแต่ว่าคราวนี้คือพลาดแล้วพอพลาดปุ๊บก็เป็นการเสียชีวิตจากความประมาทของตัวเองไปโดยโคนันที่เขาก็จับสังเกตห้องนี้ได้พอประมาณแล้วนะครับก่อนที่พวกตำรวจจะสรุปแล้วก็ให้จบคดีไปเนาะขอไปดูอีกที่หนึ่งก็คือเป็นห้องที่อยู่ด้านบนนี้นะเพราะว่าที่จริงแล้วโคนันน่าจะสังเกตได้นั่นแหละครับว่าไอ้ส่วนรองเท้าที่มันกระเด็นไปอยู่โกดังฝั่งตรงข้ามเนี่ย มันน่าจะเป็นความผิดปกติเนาะแล้วพอขึ้นมานะครับผมแน่นอนว่าคุณอุเอดะเขาบอกอยู่ชั้น6ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขึ้นมาก็ยังเป็นชั้น6ก่อนแล้วชั้น6มันก็ไม่ใช่ดาดฟ้าแล้วดาดฟ้าก็ต้องอยู่ชั้นถัดไปใช่ไหมครับโคนันเนี่ยมาที่ห้องของคุณอุเอดะนะครับแล้วทีนี้เขาก็จะเห็นว่ามีพนักงานส่งดอกไม้มาส่งดอกไม้ให้ห้องของคุณอุเอดะเนาะคุณอุเอดะก็จะพูดแนวๆว่าเหมือนไล่กลับไปนะครับแบบว่าผมไม่ได้สั่งดอกไม้ไม่ได้มีดอกไม้ถึงผมครับน่าจะผิดนะซึ่งพนักงานส่งดอกไม้เขาก็จะมีบ่นๆของเขาแหละครับว่าโอ้แค่แกล้งเล่นกันเหรอเนี่ยซึ่งพนักงานก็เดินหน้าเจือนๆไปนะครับแล้วโคนันก็มาหาคุณอุเอดะแล้วก็บอกว่าผมขอแห้งผากเลยครับอยากจะดื่มน้ำสักหน่อยนึงตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาคุณอุเอดะก็พาเข้าไปในห้องแล้วโคนันก็รอน้ำนะครับระหว่างรอน้ำปุ๊บรีบไปดูที่ระเบียงก่อนเลยซึ่งพอไปดูที่ระเบียงเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเห็นอะไรบางอย่างที่อีกฟากหนึ่งคือห้องนี้มันก็ดูจะเป็นห้องที่อยู่ข้างบนมาเนาะแต่ว่าในระยะการเชื่อมกับส่วนทางหนีไฟตรงนั้นนะครับมันก็มีความเหลื่อมๆกันอยู่นะและตรงนี้นะครับก็จะมีคุณอุเอดะที่เดินมาแล้วก็บอกว่าเจ้าหนูตรงนั้นอันตรายนะรีบกลับเข้ามาในห้องเร็วนี่เป็นน้ำผลไม้ดื่มเสร็จแล้วก็รีบไปหาคุณโมริด้วยกันเถอะนะแล้วโคนันก็จะสังเกตเห็นคุณอุเอดะนะครับว่าเอ๊พี่ชายมีเหงื่อท่วมเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย คือคุณอุเอดะก็เนียนไปนะครับว่าอ๋อพอดีพี่เป็นคนเหงื่อออกง่ายนะก็พยายามเร่งโคนันคุงว่าให้รีบๆเร็วนะเดี๋ยวจะได้ไปหาคุณโมริกันซึ่งขณะกำลังจะไปหาคุณโมริโคนันก็จะมีการมองเห็นนะครับว่ามันมีรอยอะไรบางอย่างอยู่บนพื้นห้องนี้เต็มไปหมดเลยนะครับมองกวาดสายตาไปห้องนี้มีโต๊ะมีเตียงมีโซฟาและที่เอ๊ะเลยก็คือเป็นที่เขี่ยบุหรี่ครับเอ๊ะมันแปลกอะไรล่ะมีที่เขี่ยบุหรี่อยู่ในห้องของผู้ชายคนหนึ่งอะไรเงี้ยนะซึ่งถ้าเกิดว่าตรงนี้ใครเอ๊ะเหมือนโคนันขอแสดงความยินดีด้วยครับคุณความจำดีมากว่ามันมีช่วงหนึ่งเพราะสถานการณ์ที่มีการเล่ามาก่อนหน้านี้นะครับจะมีการบอกว่าการที่มีที่เขี่ยบุหรี่นี้อยู่ในห้องของคุณอูเอดะมันคือความผิดปกตินะครับตรงนี้ก็เริ่มจะมั่นใจขึ้นไปเรื่อยๆแล้วและทีนี้พวกโมรินะครับก็มาที่ห้อง601นี้บ้างนะซึ่งก็เป็นห้องของคุณโยชิมุระนะครับกะว่ามาดูเพิ่มเติมด้วยนั่นแหละครับแล้วโคนันก็สวนทางนะครับผมลงไปที่ห้อง501ผู้หมวดทาคางิยังอยู่นะหมวดทาคางิก็จะเตือนโคนันคุงนะครับว่าเอออย่าซนให้มันมากเด้อที่เกิดเหตุเด้อซึ่งอันนี้โคนันก็บอกว่าอ๋อพอดีคุณลุงโมริมีเรื่องอยากให้ช่วยเช็คนิดนึงนะครับฝากทาคางิไปทาคางิก็รับทราบนะครับผมแล้วก็ไปจัดการให้โดยที่ว่าโคนันเข้ามาแล้วก็ดูโทรศัพท์ปุ๊บตรงนี้ชัดเจนเลยครับผมคือเหมือนกดดูครับว่ามีการโทรเข้ามีการโทรออกอะไรยังไงบ้างไหมตรงนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าไม่ใช่อุบัติเหตุปุ๊บก็รีบขึ้นไปแล้วก็หาคุณลุงโมริซิโดยที่ว่าตอนนี้กำลังจะสรุปคดีแล้วนะครับคุณอูเอดะก็จะบอกนะว่าน่าเสียดายจังเลยอุตส่าห์ให้คุณโมริมาแบบว่าด้วยตัวเองแล้วนะครับจะได้คุยกับโยชิมุระแต่ดันเกิดเรื่องขึ้นแบบนี้ซะก่อนคือยังไม่ได้เคลียร์เรื่องของการที่จะถูกคุกคามเลยอะไรเงี้ยนะเพื่อนของเขาก็มาตกตึกตายแบบนี้ซึ่งจากประเด็นที่คนนั้นเขาฟังมานะครับทั้งที่คุณอุเอดะมีการเล่าให้ฟังแล้วก็คุณตำรวจคุณโมริมีการพูดกันเนี่ยมันจะสื่อเหมือนประมาณว่าคุณโยชิมุระเนี่ยที่เขากระโดดพลาดอะไรบางอย่างเนี่ยน่าจะหมายความว่าเขาน่าจะออกไปข้างนอกนะครับอันนี้ให้เข้าใจว่าเขากำลังจะออกไปข้างนอกแล้วเขาพลาดร่วงตึกไปก็คืออาจจะกระโดดพลาดกระโดดผิดจังหวะอะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งตอนนี้เข้าใจกันอย่างนี้อยู่ คำถามของโคนันก็คือว่าแล้วตอนนั้นน่ะที่คุณอุเอดะอยู่กับนักสืบโมริแล้วกำลังจะมาที่นี่โทรมาบอกแล้วด้วยเนี่ยทำไมเขาถึงยังมีเหตุผลว่าต้องออกไปข้างนอกอีกล่ะครับตรงนี้ก็อึ้งๆไปนะครับโมริก็ปัดตกนะว่าไม่ใช่เรื่องสาระสำคัญอะไรหรอกนะแค่ให้รู้ว่าเขาจะออกไปข้างนอกแล้วเขาก็ร่วงตกตึกไปเสียชีวิตแค่นั้นพอน่าจะหนูจบแค่นี้นะครับแต่โคนันไม่จบครับผมถ้าคุณลุงจะเล่นอย่างนี้กันได้เดี๋ยวผมใช้นาฬิกาเข็มยาสลบไขคดีให้เหมือนเดิมฟึบเขาให้ครับผมโมริหลับปั๊บตรงนี้ก็ต้องมาพูดคุยกันแล้วในฐานะโคโกโร่นิทราครับท่านสารวัตรซึ่งมีการพูดคุยกันในจุดที่ไม่เคลียร์หลายจุดคือห้องที่มีการเข้าไปตอนแรกนะครับมันเป็นห้องที่ไม่ได้มีการคล้องโซ่ห้อง501เนาะที่ว่าห้องของคุณโยชิมุระที่ตกตึกเสียชีวิตไปคนนั้นแหละครับซึ่งอันเนี้ยนะครับมันแปลกตรงที่ว่าถ้าเกิดว่ามีการข่มขู่มีการโดนคุกคามอย่างเงี้ยเขาน่าจะมีการคล้องโซ่จากด้านในป้องกันไม่ให้คนเข้าไปอะไรเงี้ยนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้นคือถ้ามีคนรังควานอย่างเงี้ยนะครับควรจะป้องกันให้แน่นหนากว่านี้จุดที่1จุดที่2ก็คือถ้าเกิดว่าเขาดื่มเหล้าอยู่คนเดียวนะครับผมสิ่งที่มันแปลกก็คือน้ำแข็งเนี่ยละลายไปหมดแล้วนะครับถ้าเกิดใช้คำว่าน้ำแข็งละลายไปหมดแล้วเท่ากับว่าอะไรครับเท่ากับว่าตอนที่เขาดื่มมันน่าจะนานกว่าก่อนที่จะมาเจอนะครับคือหมายความว่านึกภาพตอนที่คุณอุเอดะโทรมาแล้วถ้าเกิดว่าช่วงนั้นเขาดื่มแล้วก่อนที่เขาจะตกตึกเนี่ยน้ำแข็งก็น่าจะยังพอมีอยู่นะครับแล้วเขาค่อยออกไปข้างนอกเนาะคือใช้คำว่าถ้าน้ำแข็งละลายหมดแล้วเท่าที่เห็นตอนนี้นะครับมันผิดปกติน่าจะเป็นช่วงของการดื่มก่อนหน้านี้ซึ่งตัวนี้กำลังจะชี้ประเด็นนะครับท่านสารวัตรว่าตอนที่เขาตกตึกเขาอาจจะไม่ได้อยู่ห้องเขาก็ได้ครับอีกเรื่องนึงที่บ่งบอกตรงนี้ได้ก็คือเรื่องของรองเท้าตอนที่พบศพเนี่ยรองเท้ามีแค่ข้างซ้ายนะครับแล้วทีนี้ข้างขวาเนี่ยมันไปค้างอยู่ที่ดาดฟ้าโกดังซึ่งถ้าเกิดว่าโดดพลาดแล้วทีนี้มันน่าจะไม่กระเด็นไปถึงขั้นนั้นอันนี้ที่โคนันเขาไขคดีอยู่เขาประเมินจากการที่ว่าถ้ากระโดดจากชั้น5ที่เป็นห้องของเขาจริงๆเนาะเพราะฉะนั้นแล้วระยะกระเด็นของรองเท้านี้ที่มันแปลกไปเท่ากับว่าเขาไม่ได้กระโดดจากห้องของเขาแล้วคาดการณ์ได้ด้วยว่าระยะกระโดดมันจะต้องเหลื่อมจากจุดที่เขาโดดเป็นประจำนั่นก็คือเป็นจุดที่สูงกว่านี้จุดที่สูงกว่านี้นะครับผมก็ไม่ใช่ดาดฟ้านะท่านสารวัตรเพราะว่าดาดฟ้านั้นนะครับไปเช็คมาแล้วว่าประตูมันล็อกอยู่ประตูขึ้นดาดฟ้าใช้ไม่ได้แล้วถ้าเกิดว่าห้องที่อยู่ด้านบนล่ะพอเป็นไปได้ซึ่งห้องนั้นก็คือห้อง601ของคุณอุเอดะนั่นเองครับซึ่งพอบอกเป็นห้องของคุณอุเอดะปุ๊บงงสิครับผมหมายความว่าโดดจากห้องคุณอุเอดะใช่ไหมซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้สถานการณ์คืออยู่ที่ห้องคุณอุเอดะกันนะครับที่เมื่อกี้โคนันไปห้อง501แล้วขึ้นมาไขคดีห้อง601นะครับโดยพอบอกว่าห้อง601ตรงนี้เป็นห้องที่คุณโยชิมุระกระโดดไปนะครับก็ต้องมีการทำให้เชื่อกันหน่อยนะครับโดยที่ว่าให้จัดโต๊ะเก้าอี้แล้วก็โซฟาตามนี้นะครับผมย้ายทีวีไปตรงมุมห้องตรงนั้นซิเอาโต๊ะมาไว้ตรงกลางแล้วก็เอาเก้าอี้สองข้างมาขนาบไว้แล้วก็เอาเตียงไปชิดผนังตรงนั้นด้วยซึ่งตอนแรกจะให้ย้ายเตียงนะครับสารวัตรเมงุเระก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอาย้ายเตียงเลยเหรอนะครับซึ่งอันนี้ย้ายได้เพราะว่าเตียงมันเป็นรูปแบบที่มีล้อครับผมมีล้อก็คือเลื่อนง่ายๆเลยแล้วพอจัดห้องตามนี้เสร็จแล้วนะครับก็จะได้รู้เลยครับว่าสารวัตรครับรู้ไหมครับว่าบรรยากาศห้องแบบนี้มันเหมือนกับห้องไหนเอ่ยง่ายๆเลยครับผมห้อง501ที่เราเพิ่งขึ้นจากกันมาเมื่อกี้ไง ซึ่งอันนี้นะครับมันเป็นอุบายก๊อปห้องที่คนร้ายเขาจงใจทำซึ่งตัวนี้พูดแล้วก็คงรู้แหละนะว่าคนร้ายก็คือคุณอุเอดะนั่นเองครับเขาเนี่ยมีการเอาเฟอร์นิเจอร์จัดองค์รวมให้เหมือนกับห้องของคุณโยชิมุระมากที่สุดครับแล้วตัวนี้พวกตำรวจเขาก็จะบอกนะครับว่าเดี๋ยวก่อนนะแล้วไอ้ส่วนเฟอร์นิเจอร์ที่มันแตกต่างกันแล้วคุณโยชิมุระเขาจะไม่ผิดสังเกตเหรออะไรเงี้ยนะครับซึ่งอันเนี้ยมันตอบได้ด้วยการที่ว่าตอนที่เขาเข้ามาในห้องเนี่ยนะครับมันมืดพอมืดปุ๊บเนี่ยถ้าสลึมสลือสลัวสลัวปุ๊บเขาก็จะแยกไม่ออกครับผมว่าเตียงโต๊ะเก้าอี้อะไรพวกเนี้ยเป็นของห้องของคนอื่นไม่ใช่ห้องของเขาเพียงแค่ว่าถ้ามองไปตรงนี้เห็นทีวีมองไปตรงนั้นเห็นโต๊ะเห็นอะไรพวกนี้มันก็จะบอกได้ว่าอ๋อห้องกูแหละนะครับซึ่งตัวนี้แหละครับอย่างที่บอกว่าวิธีการของคุณอุเอดะที่ใช้ในการหลอกล่อให้คุณโยชิมุระมาที่ห้องของตัวเองนะครับก็คือว่าไปดื่มกันนั่นแหละครับดื่มด้วยกันนะพอดื่มเสร็จแล้วเพื่อความชัวร์คุณอุเอดะเขาวางยานอนหลับด้วยนะครับก็เลยทำให้คุณโยชิมุระหลับไปพอคุณโยชิมุระหลับเสร็จปุ๊บตัวเองก็ขึ้นไปที่ห้อง601ที่จัดห้องให้เหมือนกับคุณโยชิมุระเป๊ะนะครับและทีนี้เขาก็ไปหาคุณนักสืบโมริเพื่อที่จะให้นักสืบโมรินั้นเป็นพยานยังไงล่ะครับว่าตอนที่เกิดเหตุอะไรพวกนี้คุณนักสืบก็คืออยู่กับคุณอุเอดะซึ่งแผนการฆาตกรรมตัวนี้นะครับใช้คำว่ามันคือการเอา trick มาบวกกับนิสัยชอบปีนบันไดหนีไฟของคุณโยชิมุระโดยมันจะมีช่วงเปิดไฟแค่แวบเดียวครับผมที่มันจะเป็นช่วงเวลากระชั้นชิดมากๆที่ทำให้เขานั้นต้องกระโดดตึกลงมาตามแผนของคุณอุเอดะนะคุณอุเอดะเขาใช้วิธีการนี้ครับคือคุณโยชิมุระเนี่ยหลับอยู่ที่ห้อง601ใช่ไหมครับเขาก็มีการโทรไปที่ห้อง601นี้โทรไปบอกกับโยชิมุระคือตอนนั้นหลอกนักสืบโมริว่าพวกเรากำลังจะไปหาแต่ว่าตอนนั้นความจริงคือเขาโทรมาบอกคุณโยชิมุระว่าตอนนี้ไอคนที่มารังควานนายมันไปที่แมนชั่นนะก็ให้ระวังตัวไว้ให้ดีนะซึ่งการบอกแบบนี้ปุ๊บมันก็สร้างความตื่นตระหนกให้กับคุณโยชิมุระได้พอประมาณแล้วใช่ไหมครับแล้วทีนี้ถามว่าจะทำยังไงให้เขากระโดดตึกหนีออกมาได้มันก็จะเป็นวิธีการที่ใช้คำว่ามีผู้สมรู้ร่วมคิดจำเป็นครับผมเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดที่เขามาร่วมมือโดยไม่รู้ตัวนะครับผู้ชายคนนั้นมีชื่อว่าอุเมโมโตะครับคุณอุเมโมโตะนะครับเขาเป็นพนักงานส่งดอกไม้ครับผมตัวนี้ก็ไปตามมาให้แล้วนะครับเพื่อที่จะให้มา confirm ในจุดนี้หน่อยซึ่งการมา confirm นะครับคุณอุเมโมโตะเขาบอกว่ามีการติดต่อไปที่ร้านดอกไม้เนี่ยแหละครับว่าทุ่มหนึ่งให้มาส่งที่นี่ห้อง601ซึ่งให้เคาะประตูนะเพราะว่าตอนนั้นกริ่งมันเสียนะครับพอกริ่งเสียปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องเคาะประตูตามที่บอกได้เลยครับพอเคาะประตูเสร็จแล้วก็เงียบครับผมพอเงียบตัวนี้เสร็จแล้วก็เลยแบบ ไปส่งที่อื่นก่อนนะพอไปส่งที่อื่นเสร็จแล้วก็กลับมาอีกทีนึงคำว่ากลับมาอีกทีนึงคือสถานการณ์ตอนนั้นครับตอนที่โคนันกำลังขึ้นมาขอน้ำดื่มจากทางคุณอุเอดะใช่ไหมตอนนั้นก็คือพนักงานเขาทำหน้าเซ็งๆเป็นเพราะว่าคุณอุเอดะบอกว่าพนักงานส่งผิดทั้งที่ความจริงคือเขาเป็นคนที่บอกให้มาส่งก่อนหน้านี้แล้วแล้วประเด็นที่บอกว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดโดยไม่รู้ตัวนะครับคือตรงนี้ผมขอเรียกว่าเป็น combo ปั่นประสาทกันละกันนะครับดั้งเดิมที่ทางคุณโยชิมุระเขานอยของเขาอยู่แล้วว่ามีคนสะกดรอยกูมีคนจ้องจะทำร้ายกูมีคนขู่กูแล้วเมื่อกี้เพื่อนกูเพิ่งโทรมาบอกว่าไอ้คนที่มันจะทำร้ายกูเนี่ยกำลังแบบว่าไปหากูนะซึ่งอันเนี้ยก็ต้องระวังเป็นพิเศษแล้วแล้วทีนี้พอกริ่งใช้ไม่ได้ปุ๊บพนักงานส่งออกมาเขาก็เคาะประตูก๊อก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 ขึ้นมาซึ่งตัวนี้ก็เลยทำให้คุณโยชิมุระ ถึงขั้นสุดเลยครับผมว่าโอ้โหนอยขั้นสุดแล้วกูจะหนีออกทางประตูไม่ได้แล้วกูต้องออกทางระเบียงที่กูคุ้นเคยสินะเนี่ยซึ่งปกติเขาจะออกจากระเบียงห้อง501ซึ่งมันจะพอดีเป๊ะกับบันไดหนีไฟของโกดังที่อยู่ข้างๆใช่ไหมครับแต่ทีนี้เขากระโดดจากห้อง601ครับผมคิดดูสิว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับซึ่งก็ตามนั้นเลยครับผมเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องกันมาคือจริงๆเนี่ยใช้คำว่าฆาตกรรมเนี่ยมันเริ่มขึ้นตั้งแต่ก่อนคุณอุเอดะจะมาเจอกับคุณโมริด้วยซ้ำคือตัวนี้เฉลยคดีแล้วใช่ไหมก็แอบบอกได้นะครับว่าตอนที่คุณอุเอดะเขาคุยกับคุณโมริคุยกับโคนันคุงอยู่ตอนนั้นนะครับก็จะได้เห็นว่าเขาแอบมองว่ามีพนักงานดอกไม้ไปหรือยังนะเขาก็จะได้กะ timing ได้ว่าถ้ากูโทรบอกมันตอนนี้ปุ๊บพนักงานส่งดอกไม้ก็จะไปเคาะประตูปั๊บตรงนี้ก็จะเป็นจังหวะที่ทำให้เขานั้นหนีออกมาแล้วก็โดดตรงระเบียงได้พอดีนะครับซึ่งตัวนี้แหละครับถือว่าแผนการสำเร็จดีแล้วประเด็นก็คือว่าตอนที่จะมาห้อง501กันเนาะตอนนั้นคุณอูเอดะเขาบอกว่าขอไปเปลี่ยนชุดที่ห้อง601ก็คือห้องเขาก่อนใช่ไหมครับความจริงเนี่ยคือเขามาเปลี่ยนชุดด้วยนะครับแล้วก็เขามาเคลื่อนเฟอร์นิเจอร์กลับไปยังที่เดิมไม่งั้นแล้วเดี๋ยวถ้าพวกตำรวจมาห้องตัวเองปุ๊บก็เอ๊ะอะไรคุณจัดดีไซน์วางโต๊ะวางเก้าอี้วางเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆเหมือนกันเป๊ะเลยเหรออะไรเงี้ยนะครับมันจะเป็นข้อสงสัยได้ซึ่งตัวนี้เหงื่อที่โคนันเขาเห็นของคุณอูเอดะไอ้คำว่าเหงื่อออกง่ายปัดตกไปประเด็นที่เหงื่อออกตอนนั้นก็คือว่าเขาเนี่ยมีการจัดเฟอร์นิเจอร์เหนื่อยครับผมคือจัดเฟอร์นิเจอร์อยู่คนเดียวนะครับให้มันเข้าที่อย่างนี้เนาะก็เลยมีเหงื่อออกมาตามนั้นอีกอย่างหนึ่งที่สามารถจี้ได้ว่าคุณใช้ trick ในการสลับห้องจริงๆนั่นก็คือที่เขี่ยบุหรี่นั่นเองครับที่เขี่ยบุหรี่นะครับผมอย่างน้อยมันก็เป็น prop หนึ่งที่ทำให้คุณโยชิมุระเนี่ยจะหลอกให้เชื่อได้ว่านั่นคือห้องของตัวเองนะครับคุณโมริก็จะบอกไงว่าตอนที่คุณเจอผมครั้งแรกคุณเนี่ยบอกว่าคุณแพ้บุหรี่อะไรอย่างงี้นะครับไอแคกๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่ห้องของคุณห้อง601เนี่ยมีที่เขี่ยบุหรี่อยู่นี้จึงเป็นเรื่องที่ผิดธรรมชาติอย่างยิ่งเป็นตัวบ่งบอกชั้นดีว่าคุณนั้นสลับห้องมาด้วยการเอาที่เขี่ยบุหรี่นั้นที่เขี่ยบุหรี่เนี่ยเอามาจากห้องของคุณโยชิมุระแล้วก็เอามาวางไว้ที่ห้องตัวเองแล้วตอนนี้คุณอุเอดะยังแก้ตัวนะครับว่าอ๋อความเป็นจริงแล้ว <laughs> ไอโยชิมุระเนี่ยเขาเอามาไว้ที่ห้องผมเองนะครับตอนที่เขามาที่ห้องผมอย่างเงี้ยนะก็แก้ตัวไปตามนี้นะครับว่าแบบตัวเองไม่ได้เป็นคนเอามานะอันนี้โยชิมุระเขาเอามาเองแล้วตอนนี้โมริก็ว่าได้ถ้ายังดื้อแล้วก็มีอีกหลักฐานหนึ่งครับผมโอ้โห คือผมรู้สึกว่าไอ้คดีฆาตกรรมเนี้ยของคุณอุเอดะที่เขาทำนะครับรอยรั่วเยอะมากๆเรื่องของรองเท้าก็มีเรื่องของเหงื่อแตกก็มาเรื่องของไอ้ที่เขี่ยบุหรี่และเนี่ยเห็นไหมยังมีต่อได้อีกครับผมว่าสิ่งที่มันพลาดที่สุดเลยแล้วก็มัดตัวเขาได้อย่างชัดเจนนะคือตอนนั้นคุณอุเอดะบอกว่าโทรมาบอกคุณโยชิมุระว่าเดี๋ยวนักสืบโมริจะไปหาแล้วผมถามหน่อยว่าเนี่ยห้อง601ที่โทรศัพท์ของแมนชั่นเนี้ยของคุณเนี่ยทำไมถึงมีเบอร์โทรศัพท์ของคุณที่โทรเข้ามาคือตรงเนี้ยผมอยากจะบอกกับคุณอุเอดะนะว่ายอมรับเถอะนะคุณอุเอดะยังไม่ยอมรับอีกครับผม <laughs> บอกว่า พอดีตอนนั้นที่ผมจะโทรหาโยชิมุระเนี่ยนะครับผมโทรผิดโทรมาที่ห้องของตัวเองด้วยนะครับ ยังไม่ยอมแพ้อีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณโมริครับปิดฉากสักทีเถอะครับก่อนที่คุณอูเอดะเนี่ยเขาจะเหงื่อแตกไปมากกว่านี้นะครับให้เหงื่อแตกจากการที่เขาเคลื่อนย้ายเฟอร์นิเจอร์ก็พอและตัวเนี้ยโมริก็ปิดบัญชีให้นะครับอ้อคุณบอกว่าคุณโทรผิดมาห้องคุณแล้วถ้าอย่างนั้นตอบผมหน่อยได้ไหมว่าทำไมที่โทรศัพท์ที่ห้องของคุณโยชิมุระนั้นไม่มีประวัติการโทรเป็นเบอร์ของคุณแล้วครับซึ่งตัวนี้ game over นะครับผมพอแล้วนะครับผมคุณอุเอดะไม่ต้องแถแล้วนะครับตัวนี้มัดตัวแล้วว่าคุณเนี่ยความจริงคุณไม่ได้โทรมาที่ห้องคุณโยชิมุระเลยแต่คุณโทรเข้าห้องของคุณเพื่อที่จะดำเนินการให้คุณโยชิมุระเนี่ยเขานอยแล้วก็ไปโดดตรงระเบียงผิดพลาดเพื่อให้เขาตกลงมาเสียชีวิตนั่นเองครับซึ่งยอมแล้วใช่ไหมครับ ยอมแล้วถ้ายอมแล้วบอกเถอะว่าคุณเนี่ยมีแรงจูงใจอะไรนะครับตรงนี้คุณอุเอดะก็จะเล่าให้ฟังในลักษณะที่ว่ามีช่วงหนึ่งนะครับที่เขาเองเนี่ยเงินขาดมือนะครับพอเงินขาดมือเนี่ยครับในฐานะเพื่อนนะครับโยชิมุระเขาไม่ได้ให้ยืมเงินนะเขามีการมาเสนอเรื่องหนึ่งครับผมเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะค่อยดีเท่าไหร่นะครับคือไปบอกกับคุณอุเอดะนะว่าถ้านายอยากได้ตังค์แล้วก็นะนายไปขโมยยาของมหาวิทยาลัยไปขายสินะซึ่งแม่งทำครับผมเชื่อเพื่อนนะในทางที่ผิดแล้วก็เอายาไปขายจนตัวเขาเองเนี่ยใช้คำว่าก็พอผ่อนหนักเป็นเบาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินตัวเองได้บ้างแล้วนะครับแต่ทีนี้ไอ้คุณโยชิมุระเนี่ยเขาก็มีการกระตุ้นต่อนะครับว่าแกเนี่ยเอายาไปขายอีกนะคือตรงเนี้ยเท่าที่ผมฟังนะครับผมคุณอุเอดะเขาเอายาไปขายโดยที่มีคุณโยชิมุระเป็นตัวกลางเข้าใจว่าเขาน่าจะมีแบบค่านายหน้ามีส่วนแบ่งอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเพียงแต่ว่าคนที่จะขโมยเนี่ยต้องเป็นแกนะอุเอดะนะซึ่งอุเอดะตอนแรกกะว่าผ่อนภาระการเงินของตัวเองเล็กๆน้อยๆเท่านั้นครับแต่ทีนี้พอคุณโยชิมุระเขาทำแบบนี้ขู่ว่าถ้าไม่ขโมยยาออกมาขายอีกแล้วก็ฉันจะเปิดโปงเรื่องนี้ของแกทั้งหมดเลยนะซึ่งอันนี้คุณอุเอดะเขาก็คิดว่าแย่แล้วนะครับถ้าขืนปล่อยไว้คงไม่ได้การแน่นอนเลยก็เลยต้องกำจัดโยชิมุระนั้นทิ้งไปเลยครับโอ้ซึ่งฟังมาถึงตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็นคำตอบได้นะว่าที่จริงคุณโยชิมุระก็ไม่ใช่คนดีนะครับแล้วตรงนี้มีประเด็นเพิ่มเติมจากคุณอุเอดะด้วยคุณอุเอดะบอกว่าคือประมาณช่วงนี้คุณโยชิมุระเขามีเพื่อนชั่วๆที่ก็มาตามรังควานอยู่พอดีแล้วไอ้ประเด็นตรงนี้คุณอุเอดะก็เลยเอามาต่อยอดเป็นเรื่องที่สร้างความพารานอยให้กับคุณโยชิมุระนอนแล้วคุณโยชิมุระก็ได้มาตายตามแผนของคุณอุเอดะนี่แหละครับก็ถือว่าเคลียร์กันไปคุณอุเอดะก็โดนจับไปด้วยประการฉะนี้ในฐานะที่ก่อคดีฆาตกรรมนั้นนั่นเองครับซึ่งพอจบเรื่องจบราวทั้งหมดแล้วนะครับตรงนี้โมริกับโคนันก็เดินกลับกันโดยตัวนี้อาการลุงโมริก็คือแบบจามฮัดเชยออกมานะครับผมแล้วโคนันก็สังเกตว่ามีช่วงหนึ่งแวบๆเห็นคุณลุงจามด้วยเนี่ยคุณลุงเป็นหวัดหรือเปล่านะลุงก็บอกว่าเอ้ยฉันไม่ติดหวัดง่ายๆหรอกแกเองก็ระวังตัวไว้อย่าให้ได้เป็นหวัดเด็ดขาดเลยนะเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะพาแกไปด้วยกันอีกที่หนึ่งซึ่งโคนันก็แบบ โอ้มีคดีให้ทำต่อเนื่องเลยเหรอครับคุณลุงครับคุณลุงบอกว่าอ๋อไม่หรอกพอดีฉันจะพาแกไปสนามม้านะพอดีฉันจะพาแกไปสนามม้านะพอดีฉันจะพาแกไปสนามม้านะ เวลาแกอยู่กับฉันเนี่ยเหมือนแกเป็นตัวนำโชคให้กับฉันใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าไปสนามแข่งม้าแล้วก็ฉันก็อาจจะแทงม้าถูกตัวได้บ้างก็ได้นะครับ <laughs> ซึ่งในโคนันก็บอกว่ามีใครเขาจะรวยด้วยการพนันง่ายๆกันแบบนี้แหละครับลุงนะซึ่งตอนนี้ก็จบไปนะครับผมสำหรับคดีตกจากแมนชั่นครับผมเรื่องราวไม่ได้ซับซ้อนนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่ผมต้องยกนิ้วให้กับเรื่องของความรั่วนะครับผมเป็นคดีที่มีรอยรั่วของการฆาตกรรมเยอะแยะมากมายครับผมซึ่งเวลาผมเล่าคดีที่มันจบตอนเดียวแบบเนี้ยผมรู้สึกว่าคดีเนี้ยเยอะนะครับ <laughs> ก็เลยมาขยี้ให้กับท่านผู้ชมฟังด้วยประการฉะนี้นะท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมมีประเด็นตรงไหนอยากคอมเมนต์อยากพูดคุยอยากเสริมก็จัดกันเข้ามาได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยและเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในแฟ้มคดีหน้าของเรื่องโคนันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ